สวัสดีครับ มาฟังรถไททัน4ประตู ตู้หลังเบาะเดิม เสียงกลาง8นิ้ว GroundZero เปิดหน้าลำโพง เสียงแหลม GroundZero หล่อหูช้าง อันนี้ใช้ฟอนต์ Alpine เราใช้ preamp ที่เจ้าของรถยังชอบ หมุนๆอยู่ครับ ตู้หลังเบาะเดิม นั่งได้สบาย เสียงชัดๆมันๆอันนี้เปิดเพลง โดยโทรศัพท์มือถือ นี่ของเจ้าของรถเลยนะครับ ใช้โทรศัพท์เจ้าของรถเปิดเพลงกันเลยผ่านบลูทูธ มาฟังครับ ไอ้หนุ่มนาดอน เพราะๆชัดๆเน้นๆ
ไอ้หนุ่มนาดอนเป็นกรรมกรอยู่กลางทุ่งนา ชีวิตและโชคชะตาอยู่กลางทุ่งนาแดดเผา ฟ้าฝนอำนวย โชคช่วยคงรวยหนอเรา จะเก็บเงินไปขอสาวหากข่าวได้ราคาดี ไอ้หนุ่มนาดอนคงต้องตะลอนทำนาเรื่อยไป โชคดีข้าวมีกำไร ขายได้เมื่อไรจะไปทันที ทนรอหน่อยนะ สัญญาเคยให้กับพี่ อดทนหน่อยนะคนดี ปีนี้ข้าวราคาแพง จะหอบเงินแสนแหวนเพชรที่เม็ดโตโต ไปขอน้องนางคนโก จะโห่ให้ดังแรงแรงใครมากเช้านา สัญญาไม่มีเปลี่ยนแปลง อดทนให้ถึงวันแต่ง แก้มแดงจงตั้งใจ รอ ไอ้หนุ่มนาดอนวอนรักช่วยผ่อนชำระหนี้สิน ช วนาไม่มีข้าวกินแถมยังที่ดินติดธกส วอนรัฐบาลชาวนาเขาตั้งตารอ ทำนาหน้าดำซอมซ่อ แต่ข้าวไม่พอ จะกิน
ฟังจบกันไปแล้วครับ ซับ10 นิ้วคู่เดียว กลาง8 นิ้วคู่เดียว แหลมคู่เดียวนะครับ ดังคมชัด มีมิติเสียง อยากได้เสียงดีแบบนี้เชิญที่chainatsoundจังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ